สวัสดีครับจากนัทนะครับ วันนี้นะครับมีรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับใครที่กำลังหารุ่น L3408 อยู่นะครับ ตัวนี้บอกว่าทนมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้เจ้าคุณปู่นะครับ ราคาก็ไม่แรงครับ 185,000 บาทนะครับ มีเล่มพร้อมนะครับ แต่ไม่มีเอกสารชุดโอนนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะยางหลังนะครับ ตัวนี้อยู่ที่สภาพ 95% ยางหน้าประมาณ 60%นะครับ รถห้องคัดเดิมนะครับ เป็นรถบ้านสภาพสวย มาสภาพนี้เลยครับ ผมยังไม่ทันได้ล้างนะครับ ใช้งานก็อยู่ที่ 2,765 ชั่วโมงการทำงาน มาพร้อมกับผานพรวนนะครับ5ไป 22 นิ้วครับ สภาพสวยๆ ทะเบียนนี้ครับตค1419 นะครับกาฬสินธุ์นะครับ รถก็มีลงน้ำมาบ้างครับ ลงน้ำมาบ้าง แห้งดีครับ ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้พี่ซี่ครับทดสอบระบบให้ชมกัน 34 แรงม้า 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 185,000 บาทครับ รถเครื่องเกียร์ดีนะครับ ระบบพร้อมใช้งานนะครับ รถเดิมเป็นรถบ้านนะครับ เจ้าของใช้งานเองนะครับ ตัวนี้ รถมือเดียว ทั้งดันทั้งไถครับ ตัวนี้ 8 เกียร์หน้า 4 เกียร์ถอย เครื่องยนต์เป็น 3 สูบ 2 เพลานะครับ 4 wheel ขับ 4 เดินหน้าจะเร็วครับ ถอยหลังจะช้าหน่อยนะครับ แต่ทนมากๆครับ ดูงานดันนะ 4 wheel ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ รีบเลยนะครับสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะครับ ช้าตัดสินใจนานไม่ทันนะครับสำหรับรถสภาพนี้นะครับ ผมบอกเลยล้างออกสภาพสวยมากนะครับ 2,765 ชั่วโมงการทำงาน ห้องคัดเดิม รถสวยเครื่องเกียร์ดีนะฮะ น้ำนะครับ ไม่ดัน นะ สวยๆสีเดิมๆครับ ราคาคุ้มๆ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ 0918611191 นะครับ ตัดสดและออกผ่านธกสเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ